สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็จะมาสปอย ซีรีส์จีนเปาบุ้นจิ้น เปิดตำนานศาลไคฟงในตอนที่ 22 กันนะครับ ฉากเริ่มต้นที่วันที่ 3 ของการเตรียมเมนูหม้อชั้นหนึ่ง ของหอเขียว ซึ่งลุงซันก็ได้บอกให้พนักงานทุกคนออกไปรอข้างนอกให้หมด ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเพื่อป้องกันการขโมยสูตรลับเฉพาะของร้าน และก็เพื่อให้แม่นางเสี่ยวเอ๋อ มีสมาธิในการเตรียมหม้อชั้นหนึ่ง ในส่วนของจิวลี่ ชายที่แอบรักแม่นางเสี่ยวเอ๋อ และในใจลึกๆกลับต้องการครอบครองหอเทาเซียง โดย หวังแต่งงานกับเสี่ยวเอ๋อก่อน และหลังจากนั้นค่อย ฮุบเอาหอเทาเซียงเป็นของตนอีกทีหนึ่ง ซึ่งเจ้าสำนักเปียวก็ได้มาเสนออุบายเพื่อที่จะให้จิวลี่ได้สมหวังโดยเร็ว และอุบายนั้นก็คือการวางยาพิษในหม้อชั้นหนึ่ง ให้ท่านอ๋องแปดทาน จากนั้นจิวลี่ก็ได้ตอบตกลง และได้หาโอกาสที่จะใส่ยาพิษลงในหม้อชั้นหนึ่งอยู่หลายครั้ง จนในท้ายที่สุดก็ได้มีโอกาสจนได้ แต่ก็อย่างที่ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีตา นั่นก็คือแม่นางเป่าหลิน ที่แอบเข้าไปสืบข้อมูลที่หอเทาเซียงต่อ และได้เห็นจิวลี่ใส่ยาพิษลงในหม้อชั้นหนึ่ง เมื่อถึงเวลาของการเสิร์ฟหม้อชั้นหนึ่ง รถเข็นก็ถูก เข็นออกมา และมีการป่าวประกาศเปิดตัวอย่างอลังการจากท่านลุงซัน แต่แล้วก็มีเสียงเล็ดลอดออกมาว่า ทานหม้อชั้นหนึ่งไม่ได้ ข้างในมียาพิษ และนั่นก็เป็นช่วงที่ท่านอ๋องแปดกำลังจะตักเมนูหม้อชั้นหนึ่งเข้าปากพอดี เมื่อจิวลี่รู้ว่าแผนการของตนไม่สำเร็จ และถูกเปิดโปง ก็ได้รีบหลบหนี เพื่อหวังไปขอพึ่งเจ้าสำนักเปียว ซึ่งก็มีสี่เฉียงทหารคนสนิทของเป่าหลิน ตามมาติดๆ จากนั้น ก็มีเจ้าสำนักเปียว โผล่มาพอดีและได้จัดการปิดปากจิวลี่ และได้ใช้พลังหมัด ซัดเข้าไปที่หน้าอกอย่างแรง เมื่อจันเจ้า ตามมาถึงเจ้าสำนักเปียวก็ได้หลบหนีไปก่อน จันเจ้าจึงได้ช่วยเหลือสี่เฉียงมาที่ศาลไคฟง ซึ่งท่านกงชุนเช่อก็ได้ให้การช่วยเหลือสี่เฉียง แต่อาการของสี่เฉียงนั้น สาหัสมากและไม่แน่ใจว่าจะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ ซึ่งสำหรับสี่เฉียงแล้วก็ถือว่าเป็นกุญแจดอกสุดท้าย ที่จะไขความลับและสืบสวนข้อมูลต่อ มาถึงคนบงการวางยาพิษในหม้อชั้นหนึ่ง ในส่วนของท่านอ๋องแปดก็ได้ต้องการที่จะอยู่ต่อ เพื่อให้รู้ถึงคนบงการวางยาพิษในอาหารให้ตนทาน ซึ่งนั่นก็ต้องรอให้สีเฉียงตื่นขึ้นมาก่อน และรอให้ใต้เท้าเป่าสืบหาข้อมูลคนบงการครั้งนี้ให้ได้ก่อน ตนถึงจะยอมกลับพระตำหนักหนานชิง และในตอนท้ายก็ทำให้เรารู้ว่า เจ้าสำนักเปียวมีผู้ว่าจ้างนั่นก็คือทหารคนสนิทของน้องชายแท้ๆของท่านอ๋องแปดนั่นเอง และฉากก็ถูกตัดจบลงไปนะครับสำหรับซีรีส์จีน เปิดตำนานศาลไคฟงในตอนที่ 22 และในตอนต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไง แอดมินฝากกดติดตาม และรอรับชมการสปอยใน EP ถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ